สวัสดีจ้า พี่ Min นะเพจพี่ Min ก็คือ มินที่ดินรวยปัง88สังกัด Infinity 88แล้วสังกัดบริษัท ศรีรัชนาเรียลเอสเตท ลูกฉัน ต้องมีที่ดิน ลูกฉันต้องมีบ้าน วันนี้บริษัทก็ได้ทำการ โฆษณาขายที่ดินแล้วก็จัดโปรโมชั่นที่ดินแปลงนี้ นี่เขาเรียกว่าซอยคุณหญิงเฟส 3นะ อันนี้เนี่ยพื้นที่พรีเมียมก็คือ760ตารางวา ตารางวาละ 2,900 ถ้าสมมติว่าท่านซื้อวันนี้ถ้าท่านตัดสินใจซื้อเราแถมให้อีกแปลงนึง แปลงนี้แปลงนั้นนะก็คือ123ตารางวาตารางวาละ 5,000 แต่เราแถมให้เลย ใครที่สนใจที่ดินในลักษณะอย่างเงี้ย เราก็แถมให้ไปสร้างบ้านอีกแปลงนึงเลยเพราะว่าอีแปลงเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย มัน สร้างบ้านไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ตามแนวเสาไฟฟ้าแต่ที่สร้างบ้านได้เนี่ยเราแถมให้ แล้วก็ ถ้าใครที่สนใจที่ดินที่แนวสวนเกษตรแล้วก็ เอาเก็บไว้ไปทำธุรกิจในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันจะติดคลองของแอล ถนนก็เป็นคอนกรีตแล้ว ถ้าใครสนใจก็โทรมาคุยกับพี่ Min ได้นะเบอร์โทร 0858265783 เพจก็มินที่ดินรวยปัง88แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพราะว่าพี่ Min จะมีที่ดินของบริษัทศรีรัชนา เรียลเอสเตทเนี่ยเป็นอีกหลายร้อยแปลงเลยที่จะนำเสนอแล้วก็จะมีโปรโมชั่นบ่อยๆถ้าติดตามแล้วเราก็จะมีมาให้ดูว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไร แล้วก็ต่อไปจะ ขายแปลงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอฝากไว้ ใครที่สนใจก็อย่าลืมโทรมานะ วันนี้ก็ขอให้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ คนที่กำลังดูอยู่ก็ตัดสินใจก็โทรมาได้วันนี้ก็ขอขอบคุณมากสวัสดีจ้า